สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอ part ที่ 17 กับร้านสะดวกซื้อ ก็ผมคิดผิดนะฮะที่ไล่มันออก ก็คือเด็กอะ่ะ มันอยากทำงานกับผม ผมก็เลยจะจ้างมาหนึ่งคน ตอนนี้ตังค์เหลือผมเหลือ 350เพราะจ้างไปสองรอบ ก็ ขออนุญาตเริ่มงานต่อ เจ้าโคกลับมาแล้วทุกคน part ที่ 17 เราจะไม่ลงต่อเนื่องกันนะครับ จะค่อยๆลง จากตอนแรกเงินผมมี 500 กว่า ก็คือผมคิดผิดเอาง่ายๆ สั่งมาอย่างหนึ่ง
What's up? Goodbye. Goodbye.
part ที่ 17 แล้ว
Hi there.
part ที่ 17 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจนะ เงินผมได้กลับมาแล้ว
Thank you.
Hello. Hi.
ก็คลิปนี้จะเอาให้จบวัน
Hey.
โอ้ยมันมากเลย เราคนแรกกลับเลย
Good day.
ก็คือเด็กเนี่ยมีงานการเลยก่อนที่ผมจะไล่มันออกมันขอล็อกผมว่าขออยู่ต่อผมเลย ไล่ออกแล้วผมว่าจ้างมาใหม่
Goodbye. Good day.
แต่มันก็ทำงานดีขึ้นเร็วกว่าเดิม จากหลาย part ที่ผ่านมาที่คุณรู้จักว่าที่คุณ
Goodbye.
รู้จักลูกน้องคนแรก
Good day.
part ที่ก็ไม่แหละแต่จะ part ที่ มันอยู่ผมมาหลาย part แล้ว แต่คือผมไล่มันออก
Good day.
ผมรู้สึก คือผมก็อยากให้โอกาสมันนะผมจ้างมันกลับมา100
Goodbye.
ให้โอกาสนะ เด็ก มัน ทำงานดีและเร็วด้วย
Goodbye.
ได้ทำของเรื่อยๆเลย ผมผิด คือผมไล่ แล้วเรางานลูกค้าตอนเราเคาน์เตอร์ก็มีไปเติมของบ้าง กินบ้างเลย ผิดที่ไล่โอออก ท่านผู้ชม
Hi there.
ตอนนี้ผมเริ่มกลับมาตังเหมือนเดิมแล้ว คลิปนี้ผมจะเอาให้จบเลย
See you later. Hello.
แต่ว่าผมจะไม่ลงต่อกันนะครับ เพราะเดี๋ยวจะโดนแบน
Hi there.
จะเว้นระยะหน่อยนะครับคลิปเนี่ย part ที่ 17
What's up? Bye. Bye.
Hey.
ร้านสะดวกซื้อถั่วฟิตาชิโอ part ที่ 17ครับ อย่าลืมกดติดตามนะ อย่า50 sub นะครับ
Hello. Thank you.
What's up? Goodbye.
ไม่มีเลยเขาเลย คือท่านผู้ชมไม่เห็นตัวผมกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวผม อันนี้คือตัวผมนะครับนี่ครับ
Good day. Thank you.
และนี่ก็คือ
Hello. Thank you.
Hi.
ผมก็จะเอาให้จบวันเลย เดี๋ยวผมจะไป stream อีกทีคือดึกๆเลยนะครับ คือถ้า
Goodbye.
What's up?
อยากติดตามอ่ะอยากให้ผู้ติดตามถึง50 sub อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้เด็กด้วยนะ หนูน้อยคนดีด้วยนะครับ
Bye.
Hi. Goodbye.
อุ๊ย
Good day. Thank you.
จะจบวันอยู่แล้ว ตอนนี้2 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนี่นี่นี่จะข้ามไปอีกวันหนึ่งอะ
Hi. Hi. Goodbye.
คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทั้งสองช่องทั้งช่องผม Natpakhan Chankapoe ภาษาอังกฤษ และโปรบอกเกอร์ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เอโคบายกล้องเลยโอเค